ตึกจอดรถ สิบ ชั้น โรงพยาบาลสุรินทร์ตอนนี้เสร็จแล้วครับ เปิดให้บริการมาจอดรถได้ฟรีครับผมครับ มาดูครับตอนนี้เป็นชั้น สิบ ของตึกจอดรถนะครับผมผมพามาดูด้านบนครับ สามารถมาชมวิวได้เลยครับผมแต่ไม่ไม่แนะนำให้ชมวิวเนาะจะเป็นที่จอดรถนะครับผมนี่ฮะ เราสามารถมองชมวิวในจังหวัดสุรินทร์นะครับตึก สิบ ชั้นได้สวยๆเลยครับท่านผู้ชมครับ มาถึงก็ จะเจอทางเข้ามาตรงนี้เลยครับผมจะเป็นทางขึ้นลงทางเดียวครับ อ่าก็จะมีทั้งหมด สิบ ชั้นเนาะชั้นแรกนะครับ ก็จะเป็นที่จอดรถของ อ่า ราชการรถราชการของโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับผมแพทย์เวรผู้บริหารนะครับ จะจอดชั้นล่างชั้นหนึ่งนะครับผม ส่วนชั้นสองนะครับก็จะเป็นอ่าสำหรับผู้ที่มาใช้บริการมาประชุมสัมมนาในโรงพยาบาลจอดชั้นสองนะครับส่วนชั้นสามถึงห้านะครับเป็นของเจ้าหน้าที่นะครับ โดยจะต้องมีสติ๊กเกอร์จอดนะครับผมส่วนชั้นที่หกถึงชั้นที่สิบนะครับก็จะไว้สำหรับจอดคู่ที่มาบริการนะครับ ก็คืออย่างเรามาทั่วไปนะครับ เราจะจอดชั้น หก ถึงชั้น สิบ นั่นเองนะครับผมก็คือจอดรถฟรีครับ ปกติถ้าเราจอดหน้าโรงพยาบาลนะครับ มันจะเสียค่าจอดประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากจอดฟรีก็คือมาที่นี่เลยครับ ข้างตึกร้อยปีนะครับ แต่บางคนก็ไม่กล้าขับขึ้นนะครับผม ทีนี้ทางก็ มันไม่ได้ชันมากครับ เป็นเนิน ตื้นๆธรรมดาครับผมไม่ได้ชันมากครับ ขับขึ้นไปสบายครับผม แต่ทางขึ้นลง ทางเดียวกันนะครับ ฉะนั้นเวลาขึ้นลงให้ระวังให้ดูวงเลี้ยวด้วยครับผม บางทีจะแคบนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับผมนี่ครับ จอดรถรองรับได้ หนึ่งพัน คันนะครับผม หนึ่งพัน คันนะครับสำหรับใครที่มาโรงพยาบาลก็มาจอดได้ที่ ตึกร้อยปีตรงนี้นั่นเองครับผมเนี่ยฮะอันนี้ผมมานะครับเขาให้จอดชั้นหกนะครับ ผมก็จอดชั้นห้าชั้นหกนี่แหละ นะครับผมนะครับมาเรื่อยๆครับ ก็จะมีรปภดูแลตลอดครับ ผมไม่ต้องกลัวครับ กลางคืนก็ไม่ต้องเปลี่ยวนะครับ ผมมีรปภดูแลนะครับผม อ่ะอันนี้ชั้นห้าครับ นี่ฮะ ตอนเราขึ้นก็ต้องดูด้วยเผื่อมีรถมานะครับ ก็ต้องหลบให้กันด้วยครับ นี่อันนี้คือชั้นสิบนะครับ ชั้นสิบก็ นะฮะนี่ชั้นสิบครับโล่งๆครับ อันนี้ด่านฟ้าข้างบนครับผมด่านฟ้าข้างบนแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะ ช่วง รถน้อยๆก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้เลยครับ ชั้นสิบครับ นี่ฮะ ขึ้นมาชั้นสิบนี้ผมบอกเลยว่าลมเย็นมากครับ ลมเย็นสบายเลยเหมือนอยู่บนเขาเลยครับผมลมโกรกสบายนะครับ ลมโกรกสบายเย็นมากครับ ดูครับระบบความปลอดภัยครับมีสายดับเพลิงมีอะไรด้วยครับเผื่อฉุกเฉินครับตอนนี้ก็จะมีบันไดขึ้นลงขึ้นลงตรงกลางครับผม ส่วนด้านตรงข้ามกันก็จะมีลิฟต์แล้วก็มีบันไดขึ้นลงนะครับผมอ่ามีลิฟต์เราสามารถขึ้นลิฟต์ ขึ้นลงได้ตลอดเลยครับผม ไม่ต้องเดินเท้าลงบันไดให้เมื่อยครับ สามารถขึ้นลิฟต์ได้เลยครับ เนี่ยตรงนี้ก็สามารถมาชมวิวด้านข้างได้ครับผม เนี่ยวิวด้านหน้าโรงพยาบาลสุรินทร์ครับผม จะเห็นภาพมุมสูงนะครับสิบชั้นนะครับผม เนี่ยจะเห็นทิวทัศน์สวยงามของจังหวัดสุรินทร์นั่นเองครับผม สวยงามนะครับท่านผู้ชมครับอืมวิวสวยงามของจังหวัดสุรินทร์ครับ กับที่จอดรถฟรีครับผม แต่ก็ต้องระมัดระวังเนาะถ้าใครจะมาจอดที่นี่ต้องมีทักษะในการขึ้นลงขึ้นลงนะครับ เนาะต้องระวังนะครับ เนี่ยซูมดูครับผม นี่ เขาจะมีลูกกรงนะครับเซฟไว้กันความปลอดภัยนะครับผม ตรงนี้ก็จะมองเห็นวัด โน่นอยู่ได้ไกลเลยครับผมมองเห็นวัด ไกลๆเลยครับผม เนี่ยฮะ อ้าวอันนี้เราก็จะกลับแล้วครับผม ทางลงก็ทางเดียวกันเลยครับผม ลงเราก็ต้องดูรถด้วยครับ ต้องดูรถถ้าไม่มีรถเราก็ลงไปได้เลยครับผมต้องระวังรถด้วยนะครับ ลงช้าๆค่อยๆลงนะครับผมไม่ต้องรีบครับ ค่อยๆลงครับดูด้านขวาด้วยครับว่ามีรถไหม นะครับ เนี่ยก็ มันไม่ได้น่ากลัวอะไรครับผม ขับ จอดได้สบายๆครับไม่ได้น่ากลัวครับผม แบบทางมันไม่ได้สูงมากครับทางก็ตื้นๆครับ ธรรมดาครับผมมันไม่ได้เหมือนขึ้นเขาแบบสูงๆนะครับ เป็นทางขึ้นเนินแบบธรรมดาครับผม นะเพียงแต่เราต้องระวังนะครับมุมโค้งมุมอะไรต่างๆนะครับ นี่ฮะ สำหรับใครที่ยังไม่มาก็ลองมาจอดดูครับผม
ไปเสร็จได้หลายคิว